สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพี่บิวในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กันนะจ๊ะ
จ้าหน่วยที่ 4 เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัย ในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตถูกใช้งานอย่างแพร่หลาย ดังนั้นเราต้องรู้วิธีใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเราควรรู้เท่าทันภัยอันตรายต่างๆ ที่อาจจะผ่านเข้ามาช่องทางอินเทอร์เน็ต เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัยของเราเองภัยอันตรายจากอินเทอร์เน็ตเกิดจากผู้ใช้งานขาดจิตสำนึกที่ดีต่อสังคม ดังนั้นผู้ใช้งานต้องเคารพกฎเกณฑ์และมีมารยาทในการใช้งานอินเทอร์เน็ต อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตน่ากลัวกว่าที่คิดอีกนะ การถูกสะกดรอยตาม การสวมรอยหลอกใช้โอนเงิน การถูกขโมยข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ การถูกขโมยข้อมูลส่วนตัวไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต จากตัวอย่างนะลูกการป้องกันใช้ข้อมูลโทษค่ะการป้องกันใช้งานอินเทอร์เน็ตแต่ไม่รู้วิธีการใช้งานอย่างปลอดภัย เพื่อนๆช่วยบอกทีว่าการจะใช้อินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัยได้อย่างไร ข้อที่หนึ่งลูกดาวน์โหลดโปรแกรมเถื่อน ข้อนี้ผิดนะจ๊ะค้นหาข้อมูลเพื่อทำรายงาน ถูกจ้า พยายามเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตผู้อื่น ผิดแน่นอน สนทนาออนไลน์ ถูกจ้า การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางการสื่อสารที่สามารถส่งข้อมูลได้หลากหลาย เช่น ข้อความ รูปภาพ วิดีโอ เสียง ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ในปัจจุบันมีการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตหลายรูปแบบดังนี้ 1.1 ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล เป็นวิธีการที่ติดต่อสื่อสารเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยผู้รับและผู้ส่งจะต้องมีที่อยู่อีเมลที่เรียกว่า email address เพื่อใช้ให้บริการ รูปแบบของ email address ก็จะมี username ชื่อผู้ใช้ เครื่องหมาย at sign domain name ชื่อเว็บไซต์ที่ให้บริการ การใช้บริการอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ Google 1. การเข้าสู่เว็บไซต์ ใช้เบราว์เซอร์เข้าสู่เว็บไซต์ www.google.com ตามตัวอย่างด้านขวามือนะลูกในกรณีที่มีปัญหาผู้ใช้แล้วให้ กรอกที่อยู่อีเมลและรหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งาน ในกรณีที่ยังไม่มีบัญชีผู้ใช้ ให้คลิกสร้างบัญชี เพื่อสร้างบัญชีผู้ใช้ 2. การสลับบัญชีผู้ใช้ขั้นตอนที่ 1 กรอกข้อมูลผู้ใช้ได้แก่ ชื่อนามสกุล ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ตัวอย่างด้านซ้ายนะลูก ขอโทษจ้ะตัวอย่างด้านขวาจ้ะ ขั้นตอนที่ 2 กรอกหมายเลขโทรศัพท์เพื่อยืนยันตัวตน 3. กรอกรหัส 6 หลักที่ได้รับทางโทรศัพท์ 4. กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการผูกกับบัญชีผู้ใช้ ที่อยู่อีเมลสำรอง วันเดือนปีเกิด ขั้นตอนที่ 5 อ่านข้อตกลงและวิธีการใช้ ถ้ายอมรับให้คลิกฉันยอมรับ แต่ถ้าไม่ยอมรับให้คลิกยกเลิกจ้า 3. การส่งอีเมล ขั้นตอนที่ 1 คลิกเขียน ขั้นตอนที่ 2 พิมพ์ที่อยู่ผู้รับในช่องถึง 3. ขั้นตอนที่ 3 พิมพ์ชื่อจดหมายในช่องเรื่อง ขั้นตอนที่ 4 เขียนข้อความลงในช่องว่าง 5. คลิกส่งเพื่อส่งอีเมล 1.2 กระดานสนทนาออนไลน์เว็บบอร์ด เป็นวิธีการติดต่อสื่อสารเพื่อแลกเปลี่ยนบทสนทนา ตอบคำถาม หรืออธิบายในสังคมออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ใน www.pantip.com เป็นกระดานสนทนาที่เป็นที่นิยมของคนไทย ในเว็บไซต์มีกระดานสนทนาหลายหมวดหมู่ ซึ่งผู้ใช้สามารถเลือกหมวดหมู่ที่ตนสนใจเพื่อที่จะเข้าใช้งานได้ตรงตามความต้องการ 1.3 บล็อก เป็นวิธีการติดต่อสื่อสารเพื่อบอกเล่าเรื่องราวประจำวัน ประสบการณ์ ความคิด ความรู้สึก ความรู้ หรือข่าวสาร ผ่านการเขียนบันทึกบนเว็บไซต์ โดยผู้อ่านและผู้เขียนสามารถแสดงความคิดเห็นโต้ตอบกันได้ เช่น www.blogger.com www.bloggang.com www.medium.com แล้วก็ starlog.co เป็นต้นนะลูก 1.4 โปรแกรมสนทนาออนไลน์หรือแชทเป็นวิธีการติดต่อสื่อสารเพื่อพูดคุยในชีวิตประจำวันผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยใช้โปรแกรม Line Skype Facebook หรือ Messenger จ้า
จ้า มาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะจ๊ะแบบฝึกหัดที่ 4.1 หน้าที่ 99 แล้วก็แบบฝึกหัดที่ 4.2 หน้าที่ 100 จ้า
มาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะจ๊ะ เด็ก
ๆ จ้ามาทำแบบฝึกหัดที่ 4.1 นะคะ กรอกประวัติส่วนตัวลงในช่องว่าง แล้วใช้ข้อมูลที่กรอก เขียนเป็นอีเมลส่งถึงคุณครู ถึง นี่คืออีเมลของพี่บิวนะคะ แต่ลูกไม่ต้องส่งจริงนะคะ ให้เขียน ตามตัวอย่างนะลูก แล้วก็เรื่องประวัติส่วนตัว บอกชื่อและนามสกุลของลูก ชื่อเล่น ชั้น เลขที่ วันเดือนปีเกิดลูก ที่อยู่ คติประจำใจ ครูประจำชั้น เพื่อนสนิท วิชาที่ชอบ สีที่ชอบ และความสามารถพิเศษนะจ๊ะ ลูกทำกันได้ไหมเอ่ย ลองทำกันดูนะจ๊ะ พร้อมตกแต่งให้สวยงามด้วยนะจ๊ะ จ้ะแบบฝึกหัดที่ 4.2 จ้ะค้นหาข้อมูลในเรื่องที่สนใจ จากบล็อก ในอินเทอร์เน็ต แล้วกรอกข้อมูลลงในช่องว่าง เว็บไซต์ที่วิวเลือกก็คือเว็บไซต์แรกก็คือของพันทิปนะลูก เป็นชื่อเรื่องก็คือตั้งกระทู้ปัญหา ที่อยากจะถามอยากรู้สรุปเนื้อหาก็คือเป็นเว็บไซต์ไทยที่ให้บริการเว็บบอร์ดของไทยที่มีชื่อเสียง มีห้องสนทนาหลายเรื่องนะจ๊ะส่วนที่2คือเว็บไทยรัฐนะคะ ชื่อเรื่องก็คือติดตามข่าวล่าสุดนะลูก แล้วก็สรุปเนื้อหาก็คือติดตามข่าวสารล่าสุดข่าวด่วนทันเหตุการณ์ ทันทุกเหตุการณ์ข่าวกีฬาผลฟุตบอลข่าวบันเทิงดาราสุขภาพ เรื่องกินเรื่องเที่ยว ตรวจหวยดูดวงเรื่องย่อของละคร ไทยรัฐทีวีและอีกมากมายนะจ๊ะ แล้วก็เว็บไซต์ที่3ก็คือเป็นเว็บไซต์ของ ศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะจ๊ะ ชื่อเรื่องคือข่าวสารการศึกษาสรุปเนื้อหาคือการอัปเดตเกี่ยวกับข่าวการศึกษาจ้า
ลูกก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จไปแล้ว สัปดาห์นี้เราพบ เพียงแค่นี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้ลูกดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสวัสดีจ้า